การสมภพ หลวงปู่บุญชาต่เมื่อวันจันทร์ขึ้น3ค่ำเดือน8ปีวอกจุน12 10สำริดศกเวลาย่ำรุ่งใกล้สว่างตรงกับวันที่3กรกฎาคม พุทธศักราช 2391 อันเป็นปีที่ 25 แห่งแผ่นดิน พระบาทสมเด็จ พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่3ท่านชาตานะ บ้านตำบล ท่าไม้อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครในครั้งนั้นยังเป็นตำบลบ้านนางสาวอตลาดใหม่เมืองนครชัยศรีมณฑลนครชัยศรีต่อมา จึงเปลี่ยนเป็นบ้านท่าไม้อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม แต่ปัจจุบันนี้ต่อท่าไม้ได้โอนไปขึ้นกับอำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร โยมบิดาของหลวงปู่มีนามว่าเสงโยมมารดามีนามว่าลิ้มท่านมีพี่น้องร่วมมารดาเดียวกัน6คน โดยตัวท่านเป็นคนหัวปีมีน้องชายหญิง5คนลำดับดังนี้ นางเอม นางบาง นางจัน นายปาน นายคง เหตุแห่งมีนามว่าบุญ เมื่อวัยทารกท่านมีอาการป่วยหนักถึงแก่สลบไป และไม่หายใจในที่สุดบิดามารดา และญาติเมื่อเห็นว่าท่านตายเสียแล้ว จึงจัดแจงจะเอาท่านไปฝังแต่ปรากฏว่ายังไม่ทันที่จะได้ฝังท่านก็กลับฟื้นขึ้นมาบิดามารดาได้ถือเอาเหตุนี้ตั้งชื่อให้แก่ท่านว่าบุญ การศึกษาและบรรพชา เมื่อครั้งที่หลวงปู่ยังอยู่ในวัยเยาว์นั้นโยมทั้งสองได้ย้ายภูมิลำเนามาทำนาที่ ตำบลบางช้างอำเภอสามพรานเมื่อท่านอายุได้13ปีโยมบิดาได้ถึงแก่กรรมโยมป้าของท่านจึงนำไปฝากให้ศึกษาเล่าเรียนอยู่กับ พระประหลัดทองณวัดกลางซึ่งในสมัยนั้นมีชื่อว่าวัดคงคารามตำบลปากน้ำปากคลองบางแก้ว อำเภอนครชัยศรีเมื่อท่านอายุได้15ปีเต็มพระประหลัดทอง จึงทำการบรรพชาให้เป็นสามเณร และได้อบรมสั่งสอนวิชาความรู้ต่างๆให้ เมื่อครั้งนั้นท่านได้รับใช้อย่างใกล้ชิด จึงทำให้เป็นที่รักใคร่ของ พระประหลัดทองแต่เมื่อมีอายุได้ใกล้อุปสมบทท่านมีความจำเป็นต้องลาสิกขาเนื่องด้วยความป่วยไข้เบียดเบียน หลวงปู่อุปสมบทเมื่ออายุได้22ปีณพัทธสีมาวัดกลางบางแก้ว เมื่อวันจันทร์เดือน8ขึ้น15ค่ำปีมะเสงจุน1231เอกศกพลาบ่าย ตรงกับวันที่21มิถุนายนพุทธศักราช 2412 ในท่ามกลางที่ประชุมสงฆ์30 รูป โดยมีพระประหลัดปานเจ้าอาวาสวัดพิไทยธาราม วัดตุกตา เป็นพระอุปัชฌาย์พระประหลัดทองเจ้าอาวาสวัดกลางบางแก้ว พระอธิการทรัพย์เจ้าอาวาสวัดงิ้วรายพระครูปริมานุรักษ์วัดสุประดิษฐานราม และพระอธิการจับเจ้าอาวาสวัดท่ามอนร่วมกันให้ สรณาคมกับศีลและสวดกรรมวาจาอันหนึ่งการที่มีพระอาจารย์ร่วมพิธีถึง4 รูป เช่นนี้ก็เพราะพระเถระเหล่านี้ เป็นที่เคารพนับถือของผู้ใหญ่ที่เป็นเจ้า ภาพอุปสมบทแล้วพระอุปัชฌาย์ขนานนามฉายาให้ว่าขนทโชติแล้วให้จำพรรษาอยู่กับพระประหลัดทองที่วัดกลางบางแก้ว การศึกษาทางปริยัติและปฏิบัติ หลวงปู่บุญถูกว่างพื้นฐานในทางธรรมอย่างดีแล้ว ตั้งแต่เป็นเด็กวัดและสามเณร ซึ่งช่วงระยะเวลาดังกล่าวประมาณ 5-6 ปีที่ได้อยู่ปรนนิบัติรับใช้พระประหลัดทอง จึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าพื้นฐานในทางธรรมของท่านถูกถ่ายทอดมาโดยพระประหลัดทองทั้งสิ้น อาจารย์อีกรูปหนึ่งของท่าน ก็คือพระประหลัดปานเจ้าอาวาสวัดตุ๊กตา ซึ่งจากปากคำของพระครูธรรมวิจารณ์ ชุ่ม เจ้าอาวาสวัดศรีสุดาราม วัดชีปะขาว บางกอกน้อยเคยกล่าวไว้ว่าหลวงปู่บุญได้เล่าเรียนกรรมฐานและอาคมกับท่านปลัดปานอันที่จริงนั้น อาจารย์ที่ถ่ายทอดวิชาความรู้ทางธรรมทั้งปริยัติ และปฏิบัติตลอดจนพระเวทและพุทธาคมให้แก่ท่านยังมีอีกหลายรูปแต่จะกล่าวถึงในถัดไป สมณศักดิ์และตำแหน่ง ในปีพุทธศักราช 2429 ได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระอธิการปกครองวัดกลางบางแก้ว ในปีพุทธศักราช 2431 ได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระกรรมวาจารย์ ในปีพุทธศักราช 2433 ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะหมวด ในปีพุทธศักราช 2459 เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม ได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌาย์ต่อมาอีก 4 เดือน คือวันที่ 30 ธันวาคมศกเดียวกันก็ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูมีราชทินนามว่า พระครูอุตรการบดี และยกให้เป็นเจ้าคณะแขวง เมื่อวันที่ 30 ธันวาคม พุทธศักราช 2462 ก็ได้รับพระกรุณาโปรดให้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรที่ พระครูพุทธวิถีนายก และให้ดำรงตำแหน่งประธานการคณะสงฆ์จังหวัดนครปฐมกับจังหวัด สุพรรณบุรี ในปีพุทธศักราช 2471 ก็ได้ทรงพระกรุณาโปรดให้เลื่อนขึ้นเป็นพระราชาคณะสามัญในราชทินนามที่ พระพุทธวิถีนายก เมตตาธรรม ปกติหลวงปู่เป็นพระที่มีความเมตตากรุณาแก่บุคคลทั้งหลายเป็นอันมากได้อุปการะพระลูกวัดตลอดจนสานุศิษย์ และเกื้อกูลชาวบ้านอยู่เป็นนิจตลอดอายุขัยของท่าน ทั้งนี้เกิดจากเป็นนิสัย โดยกำเนิดของท่านที่เป็นผู้มีใจเป็นบุญกุศล และปฏิเสธการกระทำอันเป็นบาปมาตั้งแต่เยาว์วัยแล้ว ปล่อยปลาหมด สมัยเมื่อหลวงปู่ยังเป็นเด็กเล็กๆอยู่กับโยมทั้งสองก็มีลักษณะแปลกกว่าเด็กทั้งหลายคือไม่ยอมฆ่าสัตว์ตัดชีวิต และไม่ชอบการจับเอาสัตว์มาเล่นทรมานเหมือนเด็กอื่นๆโยมทั้งสอง ซึ่งมีอาชีพในการทำนานั้น ขณะว่างจากงานก็จะเที่ยวหาปลาตามหนองน้ำต่างๆเพื่อมาทำอาหารบริโภคเช่นเดียวกับชาวนาบททั้งหลาย และโยมทั้งสองก็มักจะเอาท่านไปด้วยเพราะท่านเป็น บุตรคนหัวปีโดยมอบท่านสะพายข้องใส่ปลาที่จับได้ตอนแรกๆท่านไม่ยอมไปด้วยก็ถูกโยมดุว่าท่าน จึงจนใจต้องสะพานย่ามติดตามโยมไปด้วยในวันหนึ่งโยมจับปลาได้มากต่างก็พากันดีใจปลดปลาใส่ข้องได้หลายตัวครั้นกลับมาถึงบ้าน เตรียมนำเอาปลามาทำอาหารพอเปิดข้องออกดูปรากฏว่าไม่มีปลาในข้องเลยแม้แต่ตัวเดียว เมื่อโยมถามท่านก็บอกว่าเอาปลาปล่อยไปตามทางหมดแล้วเป็นอันว่าในวันนั้นแทบจะไม่มีกับข้าวรับประทานกันทั้งบ้านโยมโกรธท่านมาก และไม่ลงโทษเฆี่ยนตีท่านอย่างรุนแรงหลังจากนั้นมาโยมก็มิได้เอาท่านไปหาปลาอีกเลย และท่านก็ได้กลายเป็นเด็กที่ซึมเศร้าเหงาหงอยเบื่อความมีชีวิตอย่างโลภโลภหลวงปู่เคยเล่าให้ผู้ใกล้ชิดฟังว่าท่านมีความรู้สึกมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยแล้วว่าชีวิตทางโลกเป็นหนทางที่มีแต่ความเบียดเบียน และมีความปรารถนาจะเข้าวัดบวชเรียนเสียเร็วๆและก็ได้มีโอกาสบวชเป็นสามเณรเมื่ออายุได้13 ปี และมีชีวิตในทางธรรมมาตลอด แม้ว่าหลวงปู่จะเป็นผู้เฒ่าที่ใจดีแต่ก็ไม่วายที่จะมีคนเกรงกลัวกันมากกล่าวกันว่าท่านเป็นผู้ที่มีอำนาจในตัวกอบด้วยท่านเป็นคนพูดน้อยมีแววตากล้าแข็ง จึงไม่ว่าใครๆต่างก็พากันเกรงขามท่านกันทั้งนั้นใครก็ตามที่มีธุระทุกร้อยมาหาท่านก็จะรับเป็นภาระช่วยบำบัดปัดเป่าทุกภัยนั้นให้ด้วยความเมตตากรุณา โดยทั่วหน้ากันบางคนมาขอฤกษ์หรือมาให้ทำนายเกณฑ์ชะตาบอกข่าวในคราวประสบเคราะห์กรรมต่างๆบ้างก็ขอให้ รดน้ำพุทธมนต์หรือมิฉะนั้นก็มาขอยารักษาโรคจากท่านครั้นเมื่อท่านจัดการให้เรียบร้อยแล้วก็จะนั่งนิ่งๆไม่พูดจาว่ากระไรคนที่มาหาท่านก็จะลงมือทำงานของท่านต่อไป โดยปกติแล้วในวันหนึ่งหนึ่งหลวงปู่หาเวลาว่างจริงๆได้ยากท่านทำงานของท่านตลอดเวลาเว้น แต่เวลาฉันหรือเวลาจำวัดเท่านั้น บุคลิกพิเศษของหลวงปู่อีกประการหนึ่งทำให้คนเกรงขามก็คือแววในตาอันแข็งกร้าว อย่างมีอำนาจของท่านทุกครั้งที่ท่านพูดกับใครในตาคู่นี้ จะจับต้องในตาของผู้นั้นแน่นิ่งอยู่ตลอดเวลาในตาที่ทรงพลังอำนาจเช่นนี้อะ ย่าว่าแต่คนธรรมดาเลย แม้ขุนโจรใจโหดก็จะไม่กล้าสู่ในตาท่านได้ ครั้งหนึ่งมีพระลูกวัด 2-3 องค์แอบถลายมานั่งคุยกันเล่นอย่างสนุกสนานที่ท้ายน้ำหน้าวัดพร้อมกับร้องทักทายชาวบ้านที่พายเรือผ่านหน้าวัดไปมา โดยละเลยต่อการปฏิบัติศาสนากิจตามกำหนดหลวงปู่เดินมาเห็นเข้าพระเหล่านั้นต่างตัวสั่นงันงันงก ด้วยความหวาดเกรงท่านมีอยู่องค์หนึ่งที่ตกใจมากกว่า เพื่อไม่รู้ว่าจะหลบหนีหลวงปู่ไปทางไหนดีเลยโดดหนีลงไป ในแม่น้ำต่อหน้าต่อตาท่านทั้งที่ตอนนั้นเป็นฤดูหนาว และน้ำในแม่น้ำก็เย็นจัดหลวงปู่ได้ร้องบอกว่าขึ้นมาเถอะคุณเดี๋ยวจะเป็นตะคริวตายเสียเปล่าๆแล้วท่านก็ลงมืออบรมสั่งสอนพระเหล่านั้น ให้ประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องทำให้พระทุกองค์พากันเข็ดขยาดไปอีกนาน อีกเรื่องหนึ่งที่หลวงพ่อ ไม่ชอบชาวบ้านที่ชอบ นุ่งผ้าถุงเข้าวัดท่านมักจะปรารภในเรื่องนี้ว่าการแต่งกายเป็นเครื่องสอนนิสัยใจคอคนการเข้าวัดเข้าวาไม่ควรนุ่งผ้าถุงลอยชาย มันไม่สุภาพควรนุ่งห่ม ให้เรียบร้อยสักหน่อย จะสมควรข่าวอันนี้เมื่อล่วงรู้ไปถึงชาวบ้านละแวกนั้น เขาก็กลายเป็นข้อปฏิบัติที่ว่าต่อไปเมื่อใครจะเข้าวัดจะต้องแต่งกายให้เรียบร้อย โดยจะต้องไม่นุ่งผ้าถุงเป็นอันขาด ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2471 เป็นต้นมาซึ่งหลวงปู่ได้รับพระกรุณาโปรดให้เป็นพระราชาคณะที่พระพุทธวิถี นายก นั้นท่านมีอายุได้ 81 ปีแล้ว แต่ระยะหลังๆนี้หลวงปู่กำลังเข้าสู่วัยชราภาพมากแล้วสังขารก็ทรุดโทรมร่วงโรยลงไปตามวันเวลาจะเดินทางไปไหนมาไหนแต่ละครั้งก็ไม่สะดวกท่าน จึงกราบทูลขอลาออกจากคณะสงฆ์สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรม หลวงชินวรสิริวัฒน์ มีรับสั่งถามหลวงปู่ว่าเวลานี้อายุได้เท่าไรท่านก็กราบทูลว่า 81 ปีเศษทรงรับสั่งว่าจงอยู่ไปก่อนเถิด ท่านจึงต้องทนปฏิบัติงานต่อไปจนถึงพุทธศักราช 2474 อายุ 84 ปีทางการคณะสงฆ์ จึงเห็นเป็นการสมควรพักผ่อนเสียที โดยให้ท่านได้รับพระราชทานยศเป็นกิตติมศักดิ์ จึงได้ติดต่อให้กระทรวงศึกษาธิการในสมัยนั้น นำความขึ้น กราบบังคมทูล พระกรุณาทราบ ฝ่าละอองธุลี พระบาททรงโปรดพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ยกเป็นกิตติมศักดิ์หลวงปู่ จึงได้พักผ่อนจากการบริหารคณะสงฆ์คงปฏิบัติแต่กิจพระศาสนาทำนุบำรุง พระอารามเป็นการทภายในแต่นั้นเป็นต้นมา มีหลักฐานบันทึกต่อไปถึงตอนมรณภาพของหลวงปู่ไว้ว่า ท่านเจ้าคุณไม่เห็นแก่ความยากลำบากมุ่งทำกิจที่เป็นสาธารณประโยชน์ทางศาสนาด้วยความเคารพอยู่ในธรรมเป็นประมาณ ควรกล่าวว่ามีจรรยาสมกับพุทธภาษิตที่ว่า อโมคตัสสชีวิตา บุคคลผู้ประพฤติธรรมนั้นชีวิตไม่เป็นหมันหรืออีกในหนึ่งซึ่งพ้องกับภาษิตว่าดูกรอานนท์ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาใดๆประพฤติธรรมสมควรธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติธรรมอยู่ผู้นั้น เชื่อว่าเคารพนับถือบูชาแก่พระตถาคตเจ้าด้วยการบูชาอันสูงสุดยิ่งคือมีความเป็นอยู่ยังหิตานุหิตประโยชน์ให้สำเร็จแก่ตน และหมู่ชนต่างๆชั้นซึ่งเป็นตัวอย่างอันดีที่ธีรชนผู้หวังคุณงามความดี จะพึงดำเนินตามต่อไปหากว่าเจ้าคุณท่านยังมีชีวิตอยู่คงทำประโยชน์ ซึ่งเป็นสาธารณะทางพระพุทธศาสนาอีกมาก ท่านมาถึงมรณภาพเสียเมื่อวันที่ 30 มีนาคม พุทธศักราช 2478 ตรงกับวันจันทร์ขึ้น 8 ค่ำเดือน 5 ปี ชวดเวลา 10:45 น.โดยโรคอาพาธณกุฏิของท่านสิริรวมอายุท่าน โดยปีได้ 89 พรรษา 67 ทั้งนี้ก็เพราะสังขารของท่านประกอบด้วยชราภาพ จึงได้แปรปรวนยักย้ายไปตามธรรมดาถึงแม้ว่าท่านมรณภาพไปแล้วก็ดีคุณงามความดี ซึ่งกระทำไว้ก็ปรากฏตลอดมาจนบัดนี้ และคงปรากฏต่อไปอีกชั่วกาลนาน ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานจะได้มีกำลังใจสร้างสรรค์เรื่องราวย้อนอดีตปาฏิหาริย์มาให้รับฟังขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง และรับชมร่วมอนุโมทนาบุญและอุทิศบุญกุศล เพื่อครูบาอาจารย์ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายการงานการเงิน แด่ท่านผู้ฟังทุกท่านผลบุญกุศล เป็นปัจจัยผลบุญต่อไปเบื้องหน้าสาธุ